สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคน สวัสดีลุงป้าตายายลูกหลานเอาอาเมื่อนี้อยู่ที่บ้านน้องพรนะครับ มาเด้อพี่น้อง เมนูตำสดตำซั่วถึกๆพี่น้องตำมั่วสามสิบบาทตำทั่วสามสิบบาทตำโคราชยี่สิบห้าบาทตำไทยยี่สิบบาทนะครับตำทะเลก็สามสิบบาทตำลาวไทยหอยสามสิบบาทหาพี่น้องพิเศษนะครับถึกถึกพี่น้องร้านน้องพรในแอดก็มาซื้อตำซั่วยี่สิบบาทพี่น้องเคยมีบ่ในตัวจังหวัดขอนแก่นมีร้านนี้ถือก็มูพี่น้องแล้วของถือปลาก็มีแต่ปลาทอดใหม่ๆสดๆอืม
แซ่บก็แซ่บอ่ะ
มาด้วยพี่น้องอยู่เลาะถนนไอ้อย่างคุ้มหนองคู่เตะ
<laughs> ถนนอำมาตย์
คุ้ม คุ้มหนองคู่ถนนอมาตย์เด้อพี่น้องเด้อถนนอมาตย์
ข้ามบ้านแคมมารี
ขำบ้านแทมมารีนพี่น้องนะพี่น้อง
หน้าบ้าน
หน้าบ้านแทมมารีนพี่น้องนี่ครับเอาพี่น้องเบิ้งน้ำกันบรรยากาศ อยู่เราใกล้ๆกับไอ้โรงเรียนอาชีวะพี่น้องนะครับ อยู่คล้ายๆอยู่ตึกอ่าหมังแอดเซานะครับ หรือว่าเออถนนอมาตย์นะครับ ติดติดกันกับข้างๆบ้านน้องพรพี่น้อง หรือว่าบ้านเจพรนะครับ ราคาถือกันเองพี่น้องปลาตัวละยี่สิบบาท
ตัวละยี่ห้า
อืมตัวละยี่สิบห้าปลานิลก็ยี่สิบห้าบอก
ปลาดุกยี่ห้าปลานิ่นสามห้า
สามสิบบาท ของไม่ของสดพี่น้องนะครับ เป็นตาซื้อนะครับวันนี้โปรโมทให้เพื่อนพร้อมกับลงตัวเลขแนวทางนะครับของอ่าอาจารย์ ของอาจารย์แม่บัวคำนะครับทั้งสารคามเพื่อนเข่าเจ็ดแปดตรงๆพี่น้องนะครับ เบิ่งคลิปแม่บัวคำแล้วก็เบิ่งบรรยากาศบ้านน้องพรหรือว่าร้านค้าน้องพรพี่น้องนะครับ อาหารยามมื้อเช้าแล้วกันเองหมกหมูก็มีพี่น้องหมกเห็ดก็มีหมกเห็ดหมกหมูนะครับเที่ยวไปเที่ยวมาทางขอนแก่นแวะบ้านน้องพรเด้อพี่น้องเด้อถนนถนนอามาตย์คุ้มหนองคูนะครับ พี่น้องคุ้มหนองคูเราอ่าอาหารการกินถูกพี่น้องตำซั่วตำไทยละยี่สิบบาทแพงสุดมีอย่างไรมีเท่าไหร่แพงสุดมีราคาแค่สามสิบบาทได้พี่น้องเด้อ
จำกันประเดิม
น่ะนะครับแม่ค้าก็งามงามแม่ค้าก็โสดนะครับบ่มีแฟนแม่ค้าก็โสดผู้ใดสนใจนะครับ สนใจมาซื้อกับข้าวซอยเพิ่นเด้อเหลือตนเพิ่นแน่อยู่กับแม่สองคนพี่น้องนี่ล่ะอยู่กับแม่แม่ก็โสด ลูกสาวก็โสดนะครับ โสดเบิด
แม่สองคน
อืมนี่ลูกสองคนยี่แม่นี่ลูกสาวน้องพร
ลูกชาย
อันนี้พรบ่แม่นพรนั่นออกข่าวได้พี่น้องอืมบ่แม่นพร
สมได้นี่
เออบ่แม่นพรออกข่าวที่แย่งกันได้พี่น้องนะครับได้แย่งกันอยู่แย่งแล้วกินกันพี่น้องมาฮอดมื้อตอนเที่ยงเบิดออดหลอดพี่น้องมายืนเลี้ยงคิ้วกันนี่ร้านน้องพรแย่งกันจริงแต่แย่งอาหารพี่น้องบ่ได้แย่งน้องพร <laughs> นะครับว่าคือน้องพรอันนั้นนะครับพรเหมือนกันแต่คนละพรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับประชาสัมพันธ์ให้น้องพรนำนะครับแอดก็จะถือโอกาสลงตัวเลขของแม่บัวคำทั้งสารคามมือนี้ในคลิปนี้เด้อฝากพี่ฝากน้องทุกผู้คนติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันสำหรับแม่บัวคำพี่น้องแตกที่เจ็ดเก้าเออเจ็ดแปดตรงๆพี่น้องนะครับเจ็ดแปดตรงๆสำหรับแม่บัวคำสำหรับอาจารย์ไพรินทร์ศรีสะเกษนะครับเพิ่นโทรมาลงคลิปใหม่ครั้งแรกมาแล้วพี่น้องเปิดตัวครั้งแรกพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันพร้อมกับเสียงเพิ่น นะครับเอาแอดก็มาอุดหนุนน้องพร นะครับข้าวปุ้นตำซั่วตำข้าวปุ้นยี่สิบบาท ของถือพี่น้อง นะครับของถือเบิ้งตะไปด้วยพี่น้อง แพงที่สุดมีราคาแค่สามสิบบาทตำ ตำทะเลก็สามสิบบาทเลยพี่น้อง เฮ็ดจังใดท่านนี่แพงที่สุดคือราคาสามสิบบาทที่ร้านน้องพรถนนอำมาตย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า อ่าคุ้มหนองคู่ นะครับ พี่น้องมาบ่ถึงพี่น้องก็มาทาง โรงเรียนอาชีวะเนาะน้องพรเนาะ อาชีวะ ลงมาหาไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเนาะ ก็เลี้ยวซ้ายมาคุมหนองคู่แล้วพี่น้อง ราคาเป็นกันเอง นะครับเอาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแม่บัวคำสารคามน้ำกันนะครับโปรโมทให้น้องพรนำงามงามพี่น้องนะครับแอดก็หลงมักอยู่พี่น้องแต่ว่าน้องพรบ่มักแอด <laughs> อาเว่าหยอกกันไปพี่น้องนะครับมัวมัวหัวมวนไปนะครับพอต่ออายุคนป่วยไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสมถือสากันนะครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางแม่บัวคำสารคามน้ำกันบัดนี้พี่น้องนะครับ ครับผม เอา นี่ก็คือสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดหลักฐานเก่าของแม่บัวคำสารคาม บนล่างเลยพี่น้องเด้อวันที่ผ่านมาเพื่อนให้เก้าชุดเก้าหางนะครับเพื่อนให้แปดเจ็ดเลขออกที่เจ็ดแปดพี่น้องถือว่าเข่าถือว่าเฮงถือว่าปังพี่น้องเพื่อนให้ซื้อบนล่าง นะครับนี่คือเลขแม่บัวคำ สารคามเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีตัวตนนะครับมีตัวตนสำหรับแม่บัวคำ นะครับไปถ่ายคลิปเพื่อนเพื่อนก็บ่อยากให้ออกกล้องอยากให้เจ้าตัวเลขนะครับเอากันที่เบ้าก็เบ้าทั้งแกงเรื่องจานละบ้านเพื่อนพี่น้อง นะครับเอาฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่คนสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแม่บัวคำนี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่นนะเพิ่นให้แปดเจ็ดออกที่เจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อให้พี่ให้น้องชมน้องกันสำหรับหลักฐานของแม่บัวคำ ทั้งสารคามมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับงวดนี้เพิ่นจะลงสองคลิป นะครับอ่าเน้นอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับเน้นเราลงสองคลิปเราเด้ออาจารย์เด้อนะครับทุกๆอาจารย์ทุกสำนักให้โอกาสนะครับลงคลิปแรกและก็โค้งสุดท้ายให้พร้อมนะครับเอานะครับนี่คือแนวทางของแม่บัวคำสารคามนะครับนี่คือเป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมหลักฐานเก่าเอามาเบ้าเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนำกันก่อนจะไปเบิ่งคลิปตัวจริง นะครับของแม่บัวคำในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นมาตัวใดเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นฟันตัวใดมาจากตัวงวดนี้หกชุดหกหางของแม่บัวคำเด้อพี่น้องเด้อบ่หลายชุดบ่หลายหางพี่น้องนะครับ เลขแม่บัวคำสารคามมาแล้วพี่น้องหลังจากแตกที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดเต็มๆพี่น้องนะครับชุดนี้งวดนี้หนึ่งเมษาเพิ่นให้หกชุดหกหางเด่นบนเด่นล่างก็คือเก้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อเก้าและหกตัวเพิ่นเด่นมาพี่น้องนะครับจับคู่เก้าหก เก้าห้าเก้าสอง หกห้าหกเจ็ดหกสี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแม่บัวคำ นะครับในงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับสำหรับลักเก้าฟันให้ที่เก้าหก เก้าห้าเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลักหกฟันให้ที่หกห้า แล้วก็หกเจ็ดแล้วก็หกสี่พี่น้อง หกชุดหกหางงวดนี้หกชุดหกหางเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าชุดเก้าหางงวดนี้แขนลงมาเก่าๆก็คือหกชุดหกหางพี่น้อง นะครับรีบแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันมาแล้วนะครับลอตเตอรี่มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วรีบหาซื้อหาจองกัน นะครับแอดก็จะได้ลงมือจับจองไว้จากสี่ใบ นะครับมือนี้นะครับพอมืออื่นจะได้เสี่ยงเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดสำหรับเลขของแอดที่มากที่สุดนะครับเอาหนึ่งเมษายนพี่น้องแม่บัวคำสารคามนะครับปล่อยมาแล้วต่องวดนะครับก็คือเก้ากับหกตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นจับคู่เก้าหก เก้าห้า เก้าสอง หกห้า หกเจ็ด หกสี่ได้พี่น้องเด้อนะครับมักจัดขัดพานพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งซอยรัฐบาลกันเพียงเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อผมทวีคนเดิมนะครับนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นท่านบุญให้กับพี่กับน้องสู้ขู่ทุกคน นะครับ เอาพี่น้องนะครับ อ่ามือนี้กะ เป่าสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับ ร้านค้านะครับผู้ใดอยากไปกินตำบักหุ่ง นะครับสมตำตำซั่วตำมั่วราคาแพงสูงสุดสามสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อปลาทอดปลาเผาไก่ย่าง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอาหารพี่น้องนะครับอ่าอยู่ร้านน้องพรอยู่ถนนอามาตย์ นะครับ อ่า คุ้มหนองคูเด้อพี่น้องเด้อ ร้านน้องพรนะครับพี่น้องไปซี่อ่า อ่าคุ้มหนองคูพี่น้องบ่ฮู้จักพี่น้องถามร้านน้องพรอยู่ไสบางสีเด้อพี่น้องเด้อไปอุดหนุนเพิ่นพี่น้องนะครับอุดหนุนกันแล้วสำหรับน้องพรนะครับเพิ่นก็ อ่าอยู่กับแม่พี่น้องนะครับบ่มีแฟนนะครับเอาฝากพี่น้องทุกคู่ทุกคนซอยอุดหนุนเพิ่นนะครับขายดีอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขายถือกว่าหมู่นะครับมีเจ้าของไม้ปลาทอดกับไม้นะครับตำบักหุ่งกับตำซั่วกับราคา ยี่สิบห้านะครับสูงสุดก็พิเศษก็สามสิบบาทพี่น้องนะครับได้หลายพี่น้องพออยู่พอกินข้าวเหนียวนะครับข้าวเจ้าหมกหมูหมกปลาหมกเขียด นะครับหรือว่าแกงขี้เหล็กนะครับบ้านนอกคอกหน้าเฮ้าแกงขี้เหล็กใส่ อ่า อ่ากากหมูใส่หนังวัวหนังควายมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อทอดปลานิ่นปลาดุก นะครับทอดไก่น่องไก่นะครับเอาฝากพี่น้องทุกคนคนไปอุดหนุนเล่าน้ำแน่เหลือตวนซาดเล่าแต่เพิ่นก็ขายดีเสมอแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขายถูกกว่าหมู่นะผู้บ่เคยไปเคยมาบ่เคยอุดหนุนแวะไปเบิ่งไปชมก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับมักถูกอกถูกใจค่อยซื้อน้ำเพิ่นนะครับแม่ค้าก็งามงามเว้าม่วนม่วนพี่น้องนิสัยดีนะครับสำหรับน้องพรอาสำหรับคลิปนี้น้องพรนะครับกับแม่สารคามนะโอ้ขอโทษพี่น้องกับแม่บัวคำสารคามลงน้ำกันพี่น้องนะครับโปรโมทให้น้องพรน้ำในคลิปอ่าแม่บัวคำสารคามในตัวเลขของเพิ่นถ่ายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้องสู้ขู่สู้คนได้บัตรพี่น้องนะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วนะครับหนึ่งเมษายนอย่าลืมเด้อพี่น้องเลขแม่บัวคำสารคามฟันเก้ากับฟันหกนะครับเก้าหกเก้าห้าเก้าสอง หกห้าหกเจ็ดหกสี่ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขของแม่บัวคำสารคาม นะครับนำมาให้พี่ให้น้องเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอาพี่น้องเบื้องแล้วนะครับพี่น้องมากแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับผมทวีคนเดิมนำในเด้อพี่น้องนะครับขอขอหอยขอแขนน้ำป่าน้ำลุงน้ำอีพออีเมใหญ่ไอ้น้องนุ่งสู้ขู่ทุกคนนะครับซอยนะครับซอยเปิดการมองเห็นให้แอดทวีคนเดิมน้ำแน่พี่น้องคือการแช่ซอยแค่ออกไปพูดหลายๆแค่ในเด้ออีพออีเมแค่สาธารณะนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นในช่องของทวีคนเดิมพี่น้องช่องนี้ก็จะ ถือปิดกันก็ได้บ่พี่น้องนะครับผู้เบิ่งก็น้อยหน่อยนะครับท่านพี่น้องให้ความเมตตาให้ความเหลือตนสงสารกรุณาช่วยแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สองแชร์สามแชร์ช่วยแชร์ให้ผมนำแน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องสวัสดีครับ